โอ้อยากให้โชว์เสียงพากย์จังเลยเนาะ
เสียงพากย์หน่อย
สวัสดีครับผมชิเอล
แล้วยิ่งเสียงนะพุดพิดพุดพิดอะชอบมากเลย ดูเกือบทุกคลิปเลยนะพี่ เออ ชิเอล ชิเอลรู้จักยายไหมนี่
ยายใช่คุณยายเปล่าใช่คุณยายไหมลูก
ใช่ใช่จุนยายหนูเปล่า
เที่ยวจริง แวะจัง แวะมาทักทายชิเอลแมวมึนคิรัวตัวป่วนกันค่ะ
ค่ะเที่ยวจริงแวะจังวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ก๋วยเตี๋ยวโบราณสำนักศิลป์ค่ะก๋วยเตี๋ยวลายเส้นอร่อยมากนะคะ อยู่ที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ และพิเศษนะคะวันนี้นะคะ เราจะพาไป หา เอฟ ซี นะคะของน้อง ชิเอลคิรัว แต่อย่าเสียงดังไปนะคะ น้องชิเอลคิรัวเขาไม่ชอบเสียงดังค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะ
อืม อืม
เหรอคะ เห็นบอกกลับต่างจังหวัดก็เอ๊ะบ้านอยู่ไหนแล้วทีนี้ พอดี เห็นเพจร้านเนี้ยค่ะ เออเป็นเป็นเพื่อนเป็น ในในเฟซอะดูอ้าว
เออ
เขาบอกจะมา
อืม
ชิเอล ชิเอลรู้จักยายไหม
ใช่คุณยายเปล่าใช่คุณยายไหมลูก
ใช่ใช่จุนยายหนูเปล่า
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาให้พี่
อืม
ไม่
อืม
ไม่จับลูกไม่จับ
กิโลกิโล
โอ้ยหล่อ
ครับ
ช่องเที่ยวจริงแวะจังนะคะพาทุกท่านนะคะ มาสัมผัสตัวเป็นๆนะคะ เห็นชัดๆนะคะกับน้อง คิรัวชิเอลนะคะมีอยู่นี่ค่ะมีอยู่นี่นะคะ สวัสดีนะคะ น้องน่ารักมาก
โอ้อยากให้โชว์เสียงพากย์จังเลยเนาะ
เสียงพากย์หน่อย
เออ
อามีมีพากย์อะไรดีคะ
สวัสดีครับผมชิเอล สวัสดีครับผมชิเอล
แล้วยิ่งเสียงน้องจิ๊ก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 อะชอบมากเลย ดูเกือบทุกคลิปเลยนะพี่แบบเออ
ฮะ
เคยเคยเลี้ยงแมวแล้วแมวไปก่อนเรา
โอ
สอ้งตัวก็คือ
ตามกันไปเลย
ป่วยอ่ะ เป็นเป็นมะเร็งแมวอะค่ะป่วยแล้วก็เราก็เลยไม่ ไม่อยากจะเลี้ยงอีกแล้วเราเรามีความรู้สึกว่าเราร้องไห้เลยเนาะพอมันไป มันไปแล้วมันก็ นอนมันกลับมาคือคือไม่ถึงบ้านนะคะ
อืม
ไปเสียอยู่ข้างบ้านโอ้โหแบบทั้งสองตัวเลยนะแต่แต่ไม่ไม่พร้อมกัน
เอ๊ะ ไม่อยากไปโรงเรียนเหรอ <laughs>
เออ แล้วจะกลับเมื่อไหร่
เหรอ
อ่ะคิรัวกลับเมื่อไหร่ลู
โอ้
ก คิรัว
ว่าดูสมิงเราดิ
อืม
อุ้ยดูตัวดูดูนะ
ใช่ก็จะเป็นแมวมึนไง
เออ
อุ้ยเอาเถอะชิเอลแมวมึน ได้ไหมลูก
อืม อืม อืม
กอดคงนุ่มดีเนาะ
หนูอยากกลับบ้านแล้ว
อยากกลับบ้านแล้วลูก
ใช่กลับบ้านแล้วค่ะ
ไม่อยากอยู่บ้านนอกแล้ว
<chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ยังว่าโอ้โหเห็นน้องเขาทำแต่ละคลิปแบบโอ้โหถูกใจทุกอันเลยแล้วแบบมันมีอะไรอาหารแมวอะไรโอ้โหแบบน่ารักมาก
อืมอืม นั่นคือเข้าถึงแมวมีความรู้สึกว่าเอ้ยเข้าถึงสัตว์จริงๆนะไม่งั้นทำไม่ได้หรอก อืม ก็คือ
ไม่ไหวแล้วจะจะไม่อยู่แล้ว
พี่รัว
หลบแล้ว
ดูที่รัว
<chuckles>
เครียดแล้วนะ
อืมหงุดหงิดแล้ว เออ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 
กูกูใหญ่เลย
อ๋อมันตัวนี้เขาตัวยาวเนาะในนั้นเขา
อืม <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วอีกทีอีกรูปนึงค่ะอีกรูปนึง
อืม โอ้อันนี้ก็น่ารักเนาะ <chuckles> โอ้ อ่ะ
คิดว่า
อืม
หันมาหน่อยค่ะ พี่หลามจับอิ๋วเข้าไปหน่อยดิ
<chuckles> โอ้ มาครบเลย
เยอะเลย
ไม่ได้มันมองอยู่นะ
อันนี้กล้องใครส่งมาพี่ด้วยนะ
ตัวเนี้ย
นี่นี่มองกล้องหน่อย
<chuckles>
โอเคโอเค
ครับไหนไหนมองกล้องสิ
มองกล้องมองกล้องมองกล้องนี่
โอ้ย
เออทางนู้นลูกทางนู้นนะ
มองหน้าใหญ่เลย มองหน้าใหญ่เลยอืมเหรอนี่ไซอิ๋วเหรอ อืม <laughs>
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
คุณนะมุกกุยเลยเออ
friendly friendly
เป็นนี่อืมเหรอเหรอ
เพิ่งอาบน้ำครับเพิ่งอาบน้
อืม
ไซอิ๋วไม่คุยเลยลูก
<chuckles> ไม่คุยเลย
คุยกันหน่อ
ำจะร้องน้อย
ย
อืมอืม
ขอฟังเสียงหน่อยค่ะ
<chuckles>
เดี๋ยวมาอยู่นี่นะเสียงเลย
ๆได้ได้
อย่านะน้องนิวเป็น เอ็ม วี พี นะเนี่ย
หิวน้องนะ น้องนะ น้องนะ น้องนะ
โอ้โหน่ากินมากเลย <laughs> เออทับทิมกรอบเนาะอันนี้ น่า <laughs> ส่งแล้วบ๊ายบาย
ให้พ่อนิดนะไป
<laughs> เออ
หนูไม่โดดนะลูกมันไม่โดดนะ ต้องซื้อใหม่แล้วมั้ง
อืม อืม
เดี๋ยวเมียถอดก่อนมีถอดก่อน
ปีหน้าเจอกันใหม่นะคะ
จะมาหรือเปล่าวะ
มีถอดก่อน
ใจเย็นลูกใจเย็น เลย
โอ้ไม่เอาไม่
โอ้ตัวเขาใหญ่มากนะ
ใหญ่ค่ะ
โอ้ตัวอ้วนมากเลย
สวัสดีค่ะเจ๊สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบายขอหนึ่งลูก ขอหนึ่งลูกนะคะมี พี่แอลทางนี้ลูก
ติดตามความน่ารักของชิเอลแมวมึนคิรัวตัวป่วนได้ที่ช่อง YouTube ชิเอลแมวมึนและทางเพจชิเอลแมวมึนเช่นกันค่ะ
ชิเอลไปก่อนนะคะ bye bye คิรัว bye bye ด้วยครับผม